สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝัน วันนี้ผมจะมาพาทุกคนทำ น้ำกะทิทับทิมกรอบ วันนี้เราจะทำน้ำกะทิทับทิมกรอบ ทำน้ำกะทิทับทิมกรอบเราจะต้องมีใบเตยส่วนผสมของเราก็จะมีใบเตยมีกะทิวันนี้เราจะใช้เป็นกะทิ เป็นกล่องนะครับกะทิเป็นกล่องน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้น้ำตาลทรายแล้วก็วันนี้เราจะใส่กะทิอบควันเทียนลงไปด้วย ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่กะทิวันนี้เราจะใช้กะทิ4กล่องนะครับกะทิ4กล่อง วันนี้เราจะใช้กะทิ4กล่อง พี่ๆเพื่อนๆคนไหนหรือว่า แม่ๆท่านใดที่อยากได้สูตรเดี๋ยวผมจะลงสูตรไว้ให้ ใต้คลิปนะครับเผื่อ ใครอยากได้สูตรนี้เอาไปทำขายได้นะ ไปลองทำขายดูไปลองทำชิมดูก่อนนะครับ มันหวานมากไปหรือว่ามันจืดไปก็ให้ไปเพิ่ม แล้วแต่คนชอบเนาะ เดี๋ยวเราจะ มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นทริคสักนิดนึง เมื่อเราใส่กะทิครบทั้ง4กล่องแล้ว บางคนอาจจะทำเหมือนผมบางคนก็อาจจะไม่ทำเหมือนผม เนี่ยครับเมื่อใส่น้ำกะทิลงไปในหม้อแล้วเราจะขยำผมจะขยำใบเตยเลย ขยำใบเตยกับกะทิแต่เรายังไม่ได้ตั้งไฟนะทุกคน เรายังไม่ตั้งไฟเราจะขยำกะทิลงไปก่อน ขยำกะทิให้เข้า กับใบเตยให้เขามีกลิ่นของใบเตยออกมาก่อน ก่อนที่เราจะเอาไป ตั้งไฟแล้วเราก็จะใส่กะทิอบควันเทียน เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดของเราก็ได้นะครับ เราจะใส่ลงไปเราก็จะขยำเหมือนเดิมนะครับขยำหรือบี้ให้เขา ละลายตอนที่เขายังเย็นอยู่นะ ตอนที่เขายังเย็นอยู่ก่อนที่เราจะตั้งไฟแล้วก็จะเอาไปเคี่ยวประมาณ20นาทีนะทุกคนเนาะ ใส่ไปทั้งหมดเลยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเราก็จะขยำหรือว่าบี้ขยำขยำ ขยำให้เขา ละลายหรือว่าแตกละเอียดเวลาไปเคี่ยวไฟเราจะได้ใช้เวลาไม่นานเนาะ ขยำขยำไปเรื่อยๆครับขยำให้เขาแตกเลยนะ ขยำเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับเพิ่มความหวาน เขาจะได้ไม่หวานแบบโดดเลยนะครับเขาจะหวานแบบนวลๆหวานหอม มีกลิ่นหอมของควันเทียนแล้วก็ใบเตย ขยำเสร็จแล้ว เมื่อเข้ากันแล้วหรือว่าน้ำตาลปี๊บของเรา แตกละเอียดแล้วเราก็จะเคี่ยวไฟเบาๆนะครับเคี่ยวไฟปานกลางไปเรื่อยๆเคี่ยวจนกว่าเขาจะแตกมันเนาะ น้ำกะทิ เพราะว่าเราใช้กะทิเป็นกล่อง เขาจะความมันเขาจะไม่เท่ากับ กะทิที่เราคั้นสดจากลูกมะพร้าว เราก็จะคนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆจนเขาได้ที่แล้วเราก็จะใส่เกลือ เราก็จะใส่เกลือลงไป <coughs> คนให้ ใบเตยเขา สุกและใบเตยเขาเอากลิ่นหอมออกมา คนไปเรื่อยๆ คนเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือนี่ครับ เราก็จะใส่เกลือ วันนี้ผมจะใส่เป็นเกลือไทยนะ ผมจะใส่เป็นเกลือไทย ใส่เกลือไทยไป1ช้อน 1ช้อนชานะครับ ทุกคน ใครอยากได้สูตรอย่าลืมเข้าไปดูใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมจะส่ง สูตรไปไว้ในใต้คลิปนี้เลย ใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะชิม เราก็จะชิมว่า ได้ที่ไหม อร่อยหรือยัง ได้ที่แล้วเราก็จะคนต่อ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เคี่ยวประมาณ 20 นาที คนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ทับทิมกรอบลงไป ใส่ทับทิมกรอบ อ๋อ ผมลืมบอกนะ ผมจะใส่มะพร้าวลงไปด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนใส่มะพร้าวนะ เป็นมะพร้าวเส้น แล้วเราก็จะใส่ทับทิมกรอบลงไป ตอนใส่ทับทิมกรอบเราต้องปิดไฟก่อนนะทุกคน เราจะไม่เปิดไฟเคี่ยวนะ เพราะว่าเราเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะใส่ทับทิมกรอบ ทับทิมกรอบเนี่ยเราจะใส่ทีหลังเขาเลย วันนี้ผมจะใช้ทับทิมกรอบประมาณ3โล 3โลต่อกะทิ 4 กล่องนะทุกคน ลองไปทำดูนะครับ แม่บ้านหรือว่าพี่ๆกุ๊ก หรือว่าผู้ช่วยกุ๊กคนไหนที่อยากเอาไปลองทำดู เอาไปทำขายก็ได้นะครับ รสชาติผม ว่าโอเคเลย อร่อย อร่อยใน สไตล์ผมนะทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูก เราใส่เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับ นี่เสร็จแล้วก็หน้าตาสีสันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ